เวลาพูดถึงชื่อของมิลานหรือ Milano เรามักจะนึกถึงความรุ่มรวยและเมืองที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรม ทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปะ และไลฟ์สไตล์ ที่นี่คือหนึ่งในสี่มหานครแฟชั่นที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก มีประชากรเยอะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลี มี masterpiece ของดาวินชีอยู่มากที่สุด โบสถ์ที่สวยที่สุด ร้านเจลาโต้แน่นที่สุด และอีกหลากหลายของความที่สุดที่มารวมตัวที่เมืองนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ประเด็นค่ะ และไม่ใช่แค่ตัวเลขในเชิงสถิติเท่านั้นนะ แต่เราขอ confirm ด้วยทริปล่าสุดที่มินเพิ่งมีโอกาสได้ไปสัมผัสเสน่ห์สวยๆของมิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลย สวยที่สุด หลากหลายที่สุด สนุกสุด และอร่อยสุด ครบรสชาติมากๆ จะมีchecklist ของพิกัดไหนที่ห้ามพลาดบ้างนั้น รวมมาให้ใน vlog นี้แล้วค่ะ Travelerspulse in Milan
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพร้อมกับคลิปใหม่ของ Travelerspulse แล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมินแวะมาไกลมากทุกคนก็เป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกหลังจากที่ติดสถานการณ์โควิดเกือบเกือบสามปีเลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่มิลานประเทศอิตาลีนะคะ ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน bucket list ของเรามาโดยตลอด แต่ว่ายังไม่เคยวางแผนแล้วลงล็อก ครั้งนี้เนี่ยทุกอย่างแบบว่าลงตัวลงใจมากๆเลยทำให้มินอะได้มาสัมผัสความเป็นอิตาเลียนที่เมืองมิลานเนี่ยแหละค่ะก่อนที่จะ move ไปประเทศอื่นๆเนาะครั้งเนี้ยจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยอยากทำ vlog มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูกัน เริ่มต้นจากที่พักของเราเลยในมิลานครั้งนี้นะคะ มินมาพักกับที่ World Hotel Cristoforo Colombo ค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมสี่ดาวที่อยู่ใจกลางเมืองมากๆ แล้วก็ใกล้กับ shopping arcade ใกล้กับสถานที่สำคัญที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆในเมืองมิลานเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะโชว์โรงแรมหน่อยแหละเพราะว่าเขาสวยมากว่าตัวห้องพักเนี่ยก็เหมือนเพิ่ง renovate ใหม่เลยนะ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็คือทุกอย่างแบบว่าดูใหม่แบบดู modern มากๆ แล้วก็ location คือเลิศสุดๆ ทุกอย่างสามารถเดินต่อกันได้ สิบ นาทีก็คือสามารถไปเดินไปช้อปปิ้งถนนสายสำคัญของเขาได้แล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวขอเริ่มต้นทริปด้วยการโชว์โรงแรมก่อนนะว่า World Hotel Cristoforo Colombo เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ในมิลานเนี่ยมีที่เที่ยวที่ไหนที่ห้ามพลาดแล้วก็ต้องโดนมาก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะ ไปเที่ยวพร้อมกับมินและ Travelerspulse กันในคลิปนี้ค่ะ
World Hotel Cristoforo Colombo ตั้งอยู่บนถนนที่ชื่อว่า Corso Buenos Aires ในย่าน Porta Venezia ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งที่ฮิตที่สุดในเมืองเลยนะคะ ที่บอกว่า location สะดวกมาก ๆ เนี่ยก็เพราะว่าจากสถานี metro เพียงไม่กี่ก้าวเราก็เดินมาถึงหน้าโรงแรมได้ทันที ส่วนตัวห้องที่มินพักในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประเภทที่ชื่อว่า Executive Deluxe ขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องไซส์กำลังดี แล้วก็เพิ่ง renovate เสร็จใหม่ ๆ เลย สวยสะอาดมาก ๆ และด้วย layout ที่เขาดีไซน์มาเพื่อการใช้งานเนี่ย เลยทำให้ห้องไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลยสักนิดเดียว
ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ซานตามาเรียนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญเพราะว่าเขามีภาพวาด The Last Supper ของดาวินชีนั่นแหละ ถ้าใครอ่านเรื่องดาวินชีโค้ดนะคะ ก็จะอยากเข้ามาดูในโบสถ์หลังนี้ แต่ว่าต้องจองบัตรล่วงหน้านะต่ำหนึ่งเดือนเลยนะคะเพราะว่าคนค่อนข้างแน่นแล้วเขาก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ที่จะเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อดดูไป ชมความสวยงามของโบสถ์ด้านหลังนะสวยมากๆ เป็นแบบสถาปัตยกรรมเรเนซองส์ที่เราเรียนมาตอนเรียนประวัติศาสตร์ดีใจที่ได้มาเจอนะคะ แต่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าได้เข้าไปก็อย่าลืมนะคะ จองตั๋วผ่านเว็บไซต์หนึ่งเดือนล่วงหน้าเนาะ อืม อยู่ด้านในของ Castle of Milan นะคะ ด้านในเนี่ยก็คือเป็นปราสาทที่เคยถูกใช้งานจริงๆ ในยุค High Medieval แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแนว Renaissance มันเป็นแบบเหมือนผลงานของหลาย ๆ ศิลปินเอกของที่เนี่ยรวมๆกันรวมถึงดาวินชีแล้วก็ไมเคิลแองเจโลด้วย แล้วเขาก็จะมีนิทรรศการแล้วก็เป็น exhibition รอบๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาเดินเล่นอย่างเดียวอ่ะก็ very nice อยู่แล้วก็สามารถเดินต่อไปที่ข้างหลังก็คือเป็นสวนสาธารณะตรงนี้ได้ด้วย ที่เดินผ่านปราสาทมานะคะ มันก็จะตัดเข้ามาตรงสวนสาธารณะชื่อเซมพิออนเนาะเราแวะมาเพราะว่าอยากมาดูบรรยากาศคน local เขาแบบในวันเสาร์อาทิตย์เขาใช้สวนสาธารณะยังไง ซึ่งน่ารักมากๆ เพราะว่าเห็นหมาเยอะมากคนเหมือนพาหมาจูงหมามาเดินเล่น แล้วก็หมาทุกตัวคือตัวเปียกเพราะว่ามาว่ายน้ำที่ lake ข้างในนะพอเดินผ่านสวนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอประตูชัยตรงนี้นะคะเท่าที่มินอ่านมาเป็นประวัติตั้งแต่สมัยพระเจ้านโปเลียนที่แบบเหมือนอยากให้สร้างมาเพื่อฉลองชัยชนะนะมินว่าหน้าตามันคล้ายๆกับฝรั่งเศสเนาะเพราะว่าด้วยความเป็นประตูชัยก็จะเป็นทรงโค้งเหมือนกัน แล้วก็มีรูปปั้นอยู่ที่ด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าตระหง่านมากๆ แล้วก็ด้านหลังก็คือแบบแก๊งชาว tourist ที่เขาก็มาชมความสวยงามของตรงนี้เนาะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มี tourist เลยสักคนเดียวนะคะ เราก็จะเป็นแค่หนึ่งเดียว แล้วก็ล้อมรอบไปด้วย local ที่เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่พักอาศัย แล้วก็เป็น central business อีกหนึ่ง area ที่มีบริษัทใหญ่อยู่ สาม บริษัทตึกใหญ่มากอยู่ข้างหลังนี้นะคะ แต่ว่าที่ที่เรามาเพราะว่ามันมีหนึ่งใน installation ที่เราอยากมาดูก็คือด้านหลังนี้เองนะคะ เรียกว่า Colorist นั่นแหละค่ะไฮไลท์เราก็เดี๋ยวจะเลาะเข้าไปดูว่าแบบเขาถ่ายรูปยังไงให้มันสวยๆเนาะ ลองเข้าไปดูกันค่ะ Fondazione Prada นะคะหนึ่งใน attraction ในมิลานที่อยากจะมามากๆ เพราะว่าเป็นศิลปะแนวที่มินชอบเนาะเป็นแนวแบบว่า contem art แล้วก็แบบ postmodern ร่วมสมัยที่นี่เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับแบรนด์ Prada คือเขาอาจจะไม่ได้มี exhibition ที่แบบจะแสดงเรื่องตัวแบรนด์เป็นหลัก หรือว่าอะไรที่เชื่อมโยงกับตัวแบรนด์ขนาดนั้น แต่ว่าเจ้าของที่เนี่ยก็คือเจ้าของ Prada สร้างตรง space ตรงเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะอุทิศให้กับการจัดแสดงผลงานของดีไซเนอร์ artist ใหม่ๆ เราไปถามพี่พนักงานว่าแบบตรงเนี้ยเคยเป็นอะไรเขาบอกมันเคยเป็น distillery แบบโรงกลั่น ซึ่งแบบ layout เขาก็เหมือนแบบปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด แล้วก็จะมีทั้งหมด สอง โซนใหญ่ๆ ด้วยกันก็คือเป็นตึกที่จัดแสดงตัว special exhibition ที่มันล้ำมากๆ เก๋มากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดู แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็น main tower มีทั้งหมด สิบ ชั้นด้วยกันนะ แล้วลิฟต์ใหญ่มาก เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปดูตัว exhibition ทั้งหมด แต่ว่ามินอาจจะไม่ได้อธิบายเลยขนาดนั้น เพราะว่าเราก็พยายามทำความเข้าใจเหมือนกัน มันค่อนข้างแบบล้ำมาก ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะ เราอยู่ในห้องนิทรรศการอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นชื่อ exhibition ว่าแบบ useless body แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนออฟฟิศที่โล่งไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำงาน physical แล้ว และทาง exhibition ก็คือเป็นแบบโต๊ะทำงานคนอย่างเงี้ยทั้งอันเลย เจ๋งสัส เงียบมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก Tower นะคะ ซึ่งเขาเป็น permanent exhibition ของใน museum ที่นี่เนาะ ก็มีทั้งหมด สิบ ชั้นด้วยกัน ใหญ่มาก แล้วก็งานที่จะแสดงเยอะมากเลยนะคะ แต่ละชั้นก็จะมีแบบคอนเซ็ปต์ที่มันต่างกันไป แล้วก็ศิลปินที่มาแสดงผลงานก็คือต่างกันไป ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นชั้นสี่หรือสาม ซึ่งกิมมิคของเขาอะจะต้องใส่แบบเป็นเหมือนแว่นสามมิติเพื่อที่จะดูตัวงานศิลปะเราให้เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นภาพข้างหลังเงี้ยแบบซ้อนๆกันอะเพราะฉะนั้นเราก็จะขอยืมแว่นหน่อย เขาจะแจกแต่ละคนเลย ถือจ้ะอืม ตอนนี้นะคะเรากำลังจะปีนขึ้นไปที่ rooftop ของ Duomo Cathedral นะคะ Cathedral of Milan ซึ่ง ก็ซื้อตั๋วที่มันเป็น Advanced Ticket มาแล้วก็มาถึงก็คือสแกนเข้าได้เลย แต่การเดินขึ้นไปเนี่ย ถามว่ามี step เท่าไหร่เขาบอกว่าให้ลองนับเอาเอง ตอนนี้เดินมาน่าจะประมาณ ห้านาทีได้แล้ว ยังไม่ถึงยอดเลย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นี่ข้างนอกก็คือ เริ่มเห็นแล้วว่ามันคือยอดอ่ะ เห็นปะในกล้อง เนี่ยมันคือยอดนะเห็นปะ ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ หลังจากที่ปีนกระไดมาประมาณ ห้าร้อย ขั้นมินว่าเกินนะ เพราะว่ามันแบบหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลืมนับขั้น แต่ว่าคือขึ้นมา สองต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนหลังคาของ Cathedral of Milan แล้วของ Duomo เนาะก็ คำว่า rooftop ของเขาคือ roof จริงๆ เพราะว่าข้างหลังมินนะก็คือหลังคาที่เป็นทรงลาดชันอย่างนี้เลย แล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่สามารถชมวิวของตัวเมืองมิลาน เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนเขาน่าจะจำกัดความสูงของอาคารเนาะเพราะว่ารอบๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่สูงบังตัวโบสถ์เลย ก็มองเห็นเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจริงๆนะคะ มาตอนเช้าคือดีมากเพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ เพราะเท่าที่มิ้นเห็นอะวันเสาร์อาทิตย์และยิ่งเป็นช่วงบ่ายอะคนคือเดินแน่นกันมากเลยแต่เขาก็จะพยายามแบบเอ่อจำกัดคนให้ไม่เยอะจนเกินไป แต่ก็เยอะกว่าวันธรรมดาอยู่ดีวันนี้วันเป็นวันจันทร์นะคะแล้วก็มารอบเช้าสุดเลยประมาณเก้าครึ่งสิบโมงเลยกำลังดี เท่าที่มิ้นอ่านประวัติศาสตร์ของที่นี่มาคือเขาใช้เวลาสร้างตัวมหาวิหารที่เนี่ยประมาณเกือบเกือบห้าศตวรรษด้วยกัน เป็นงานหินอ่อนทั้งหมด marble ทั้งหมดแล้วก็เป็นงานแกะสลักที่สวยงามมากๆ เป็นสไตล์โกธิก มันก็จะมีความเหมือนคล้ายๆปราสาทแบบ Beauty and the Beast ที่มีกลิ่นอายอย่างนั้นแต่ว่า ผสมผสานกัน เขากำลังปิดซ่อมอะไรสักอย่างอยู่เราก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นความสวยงามตามที่ควรควรจะเป็นมันมีแค่ตรงจุดนี้นะคะที่เขามีนั่งร้านน่าจะเป็นการซ่อมบำรุง แล้วก็มีตัวข้างในด้วยเนาะ interior ด้านในของตัวมหาวิหารก็เดี๋ยวลงไปดูกันค่ะ ไม่มีใครให้เขาเลย มาถึงเมืองแฟชั่นนะคะ เข้ามาใน flagship store ของ Bottega Veneta ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์อิตาลีที่แบบเราว่าในเอเชียก็คือชอบ มีคนชอบเยอะมาก แล้วก็เข้ามาที่นี่ก็คือเป็น flagship store ที่เดียวในอิตาลี ตอนแรกมีเข้าใจว่าอ๋อมีที่เดียวในมิลานแต่เขาบอกว่า no ค่ะ มีที่เดียวในประเทศเขานะคะ อยู่ในย่านที่มีแต่แบรนด์เนมเนาะ ใหญ่มากแล้วคอลเลกชันเขามีทุกสีเลยจริงๆ ทั้งแบบรองเท้ากระเป๋าก็เข้ามาดูแบบเล่นๆจบด้วยการเสียเงินจริงๆ ในราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะสำหรับกระเป๋าเขาก็น่ารักจริงๆ แล้วก็บริการคือดีมากแบบว่าเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อแบรนด์เนมเราเป็นคนแบบว่าผู้หญิง average ธรรมดาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรที่เป็น label ขนาดนั้นก็เข้าใจว่าทำไมคนอาจจะเสพติดความรู้สึกในการใช้แบรนด์เนม เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เร็วๆแล้วระหว่างนี้ละกันว่าแบบใน flagship store ของ Bottega Veneta เป็นยังไงบ้าง แบบอลังมาก <laughs>
ที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อมาถึงมิลานก็คือเรื่องของอาหาร เราจะพาไปตะลุยร้านเด็ดร้านดังร้านที่ห้ามพลาดในตัวเมืองมิลานกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Milan Eats
จากหลากหลายรสชาตินะคะ เราสั่งเป็น salted pistachio กับอีกอันนึงเป็นช็อกโกแลตแบบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นแบบผสม milk นิดหน่อย เพราะมันเขียนว่าลาเต้มันเดานะก็น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้คือเราไปดูมาจากบล็อกของยูทูบเบอร์ชาวฝรั่งคนนึงเขาบอกว่ารส salted pistachio คืออร่อยมากของ อันนี้เป็นรสพีชกับ salted caramel นะคะ ที่เราลองเลือกจาก สี่สิบห้าสิบ รสที่เขามี ซึ่งตอนนี้เป็นฤดูพีชนะคะมันก็จะสดชื่นมาก แล้วก็เหมือนจะเป็น seasonal แล้วก็ local fruit ของที่นี่ เพราะว่ามินไปเดินซูเปอร์ก็จะเห็นเขาแบบขายเยอะแยะมากมาย ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นรส salted caramel อืม อืม
เขาไม่ให้
เราอยู่ที่ร้านพันนินี่ต่อแถวนะคะ อยู่ใกล้ๆดัวโม ซึ่งร้านเนี้ยรอคิวยาวคือเรามาถึงเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีคิว แต่ว่าตอนนี้คือคิวยาวมาจนถึงตรงนี้แล้วหน้าร้านอยู่ตรงนู้น สิ่งที่เขาดังก็คือเป็นร้านแค่ขายพานินี่อย่างเดียวเลย แล้วก็เป็นพานินี่ที่แบบมีไส้หลากหลายมากๆ แล้วเขาก็create อะไรแบบแปลกใหม่แปลกใหม่เยอะเป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ใน bucket list นะคะว่าถ้ามีมามิลานก็ต้องกินร้านนี้ ถ้าใครมาก็คือแนะนำว่าให้มาเร็วหน่อยสักแบบ สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีแถวแต่ตอนนี้ก็คือยาวไปแล้วอร่อยจริง
Ciao. Oh wow.
That's the one that I told you.
Okay. Best sandwich ever, right?
Grazie. Have a nice day too. Cheers. ยำยำรู้สึกไงบ้างคะ
I will come back for this.
อร่อยมาก
Okay, sure. Can you uh yeah, I mean, I guess can you
ชิมแค่ dough อะครับนุ่มมาก One of the best biscuit crust ที่เรามี ภารกิจตามหาพิซซ่านะคะ ในที่สุดเราก็ได้กินพิซซ่าในอิตาลีสักที คืออยู่ไทยอ่ะ รู้สึกว่ากินพิซซ่าเยอะกว่าทริปนี้มาก มาทั้งทีเราก็อยากจะลองกินร้านที่มันที่ถูกที่ควรอ่ะ ซึ่งก็เข้าไปดูใน Time Out นะก็แนะนำมาว่าเออมีร้านเนี้ย ชื่อว่า Gino Sorbillo มันอยู่ใกล้ๆกับ Cathedral ที่เราไปมาที่มหาวิหารอีกแล้วเขาเป็นแบบแฟรนไชส์มีหลายสาขามากแต่ว่าใน Time Out เขียนระบุไว้เลยว่าต้องเป็นที่นี่เท่านั้นรู้สึกว่าจะมีประวัติศาสตร์ร้านมายาวนานเหมือนกันเพราะว่าเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม เป็นแนวนาโปลี ซึ่งเราก็ลองชิมหน้า bufala ก็เป็นเหมือนแบบคล้ายๆ buffalo cheese mozzarella cheese กับตัว Parmigiano นะคะ เป็นแฮม slice แล้วก็มีชีสอันนี้เป็นกลมๆหมด ทีนี้ก็เขาจะเสิร์ฟถาดใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าแบ่งกันก็ได้ ถ้าแบบอยากลองหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่มีแบบ half half เหมือนที่ไทยนะจ๊ะ อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชื่อว่า Italy ที่เป็นซูเปอร์ที่เราอะไปเจอครั้งแรกที่ฝรั่งเศสที่ปารีสแต่ว่าพอมาที่นี่ก็เขาก็ขึ้นชื่อนะว่าแบบเป็นหนึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ควรมาเดิน เพราะว่าเขาเป็นที่ที่รวบรวมแบบผลิตภัณฑ์ที่ทำในประเทศอิตาลีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแฮมที่อยู่ด้านบนเรา อันนี้คือ Parma ham ที่เขาห้อยเอาไว้ มีให้เลือกเยอะมากชีส olive oil แยมขนมปัง ทุกอย่างตั้งแต่แบบที่มันเป็นผลิตภัณฑ์สดอะไปจนถึงพวก frozen food ใครที่ชอบอาหารอิตาเลียนเนี่ยจะต้องชอบที่นี่มาก นอกจากนี้เขาก็ยังมี section ที่มันเป็นเหมือนบาร์ข้างหน้า เป็นเหมือนคล้ายๆร้านอาหารข้างบนที่แบบเสิร์ฟอาหารร้อนด้วย
ถ้ามิลานคือพิซซ่าหนึ่งถาดก็คงจะเป็นพิซซ่าหลากเครื่องที่มีครบทุกรสชาติจริงๆ เพราะในเวลาเกือบๆหนึ่งอาทิตย์ที่เราได้มาใช้เวลาที่นี่เนี่ย มีทั้งมุมสวยๆให้ได้มอง มีอาหารอร่อยๆให้ได้ชิม มีประวัติศาสตร์ของจริงจากใน textbook ที่เคยเรียนตอนมหาลัยให้ได้มาชม มีคนน่ารักน่ารักให้ได้พูดคุยด้วย ไม่มีส่วนไหนในมิลานเลยที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกมาเที่ยวที่นี่อะ ส่วนความสนุกในทริปอิตาลีครั้งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปเราจะชวนทุกคนออกนอกเมืองไปเที่ยวทะเลสาบที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของบ้านเขากัน จะเป็นที่ไหนนั้นรอติดตามชมกันค่ะ แล้วเจอกันใน vlog ต่อไปของ Travelerspulse กันนะ
Travelerspulse.